วัดสุราษฎร์ธานีนะครับสำนักงานเกษตรจังหวัดสุราษฎร์ธานีเองก็ได้มีการลงนามบันทึกข้อตกลง รับเงินอุดหนุน โครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และก็เชื่อมโยงการตลาดครับนายชัยพรนุภักเกษตรจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้บอกว่านะครับโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาดเป็นโครงการที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดทำขึ้น เพื่อที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรเองนะครับนำเทคโนโลยีและก็นวัตกรรม ที่มีความหลากหลายมาประยุกต์ใช้พัฒนาศักยภาพความเข้มแข็ง บริหารจัดการแปลงใหญ่ต่อยอดด้านคุณภาพมาตรฐาน แปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่มและก็เชื่อมโยงการตลาดด้วยครับ
ซึ่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะมีแปลงใหญ่ที่เข้ารวมมากที่สุดในภาคใต้ในสามสิบหกแปลงค่ะซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของกรมส่งเสริมการเกษตรยี่สิบแปดแปลงงบประมาณกว่าแปดสิบสามล้านบาทนะคะโดยส่วนใหญ่เนี่ยขอสนับสนุนจัดซื้อรถแทรกเตอร์พร้อมกับอุปกรณ์ต่อพ่วงรถบรรทุกค่ะแล้วก็สร้างโรงเรือนการผลิตโรงเรือนผสมปุ๋ยนะคะโรงเรือนแปรรูปผลิตแล้วก็ปัจจัยในการผลิตต่างๆค่ะก็คาดว่าจะโอนเงินให้กับแปลงใหญ่ไม่เกินสัปดาห์หน้าแล้วก็ได้เน้นย้ำให้แปลงใหญ่นำงบประมาณที่ได้เนี่ยไปใช้ตามวัตถุประสงค์ของโครงการให้เกิดประโยชน์แล้วก็ความคุ้มค่าสูงสุดนะคะตามเจตนารมณ์ของรัฐบาลที่ต้องการช่วยเหลือกลุ่มเกษตรกรนั่นเองค่ะ
อืมครับ ครับ
ไปได้ที่พัง